บรรยากาศพ่ออุทิศ แม่เพิ่นสิอันบอกเลขเฮาแล้ว ลงให้พี่น้องเฮาเบิ่งต่องวดจ้ะ เพิ่นคือว่าเพิ่นฝันดีแท้
เพิ่นฝันดีบ่โอ้เพิ่น
แม่นจ้ะ
ว่าโทรมาแต่เช้าๆ
โทรมาตั้งแต่หกโมง
จ้า
จ้ะแม่
พอดีพอดีเข้าห้องน้ำพ่อพอดีเสร็จ
<laughs>
เลย วัดนี้แล้วมันสิดัง
อืมฝันดีคักบ่จ้า
ฝันดีก็ขึ้นขึ้นหวยออกขึ้นนอนขึ้นหวยออกตื่นขึ้นมากับวันที่สิบเจ็ดแม่แม่พิมพ์
จ้า
วัดเรามีคนมาบังคับให้เขียนเลขอีกอะเด้
โอ้
อืม มีคนใส่ให้เขียนเลขแบบให้เขียนอัน เอาเอาเป็นตัวเป็นตาไปแล้วแบบนี้
ถ้าฝันจังสิแม่นเด้เนาะแม่เนาะ
ไอ้ ฝันนี่แม่พิมพ์เอ้ยตัวแดงจึงครึ่งเลยเด้
สาธุให้อันถึกจังๆคักๆนี่นะแม่
นั่นแหละนั่นแหละงวดนี้แหละแม่พิมพ์งวดนี้แหละ ฟังก็มีคนว่า เอาว่าท่านว่า ไปเขียนใส่มือเขียนใส่ เขียนใส่ตรงแขนแม่แม่พิมพ์
จ้า
ใช่มีมือก็คือจังเป็นมือเด็กนี่แหละบ่แม่นบ่แม่นมือผู้ใหญ่ คือจังมือเด็กกับเด็กเด็กใหญ่เติบมันละว่าเขียนใส่ เขียนใส่แขนว่าท่านว่า แต่ไปเขียนใส่บอกว่าให้แม่เขียนหนึ่งหกแม่ แม่ปั๊มเขียนยังได้ก็บ่ออกหนึ่งหกแม่แม่พิมพ์
จ้า
เพราะพอแม่หันไปเบิ่งอยู่ตรงแขนนั่นเขาเขียนไว้แล้วแม่หนึ่งเจ็ดแม่แม่พิมพ์แดงจึงครึ่งอยู่แม่
อืม
เอาปากกาแดงเขียนได้ได้แม่พิมพ์
จ้า
เอาแม่ไปปั๊มเขียนอยู่ข้างๆเขียนยังได้ก็บ่ออกหนึ่งหกแม่แม่พิมพ์ พอแม่หันมาเบิ่งเอานี่เด็กเขาเขียนไว้แล้วตัวนี่ แม่ว่าเขาเขียนหันไปเบิ่งเลขหนึ่งเจ็ดเมืองเกิ้งแดงกิ้งครึ่งปากกาแดงเขียนแม่แม่พิมพ์
อืมคักแล้วบาด
อุ้ยแม่ว่าสุดยอดแบบนี้ คืนมันคืนมันพระเลยได้แม่พิมพ์
จ้า
แล้วทีนี้แม่ก็เลยวางสามตัวแม่กัน ตนัดเก้าเลยแต่ที่นี่แม่มาจุดธูปแม่ไปซื้อธูปเข้ามาแล้วก็ก็แถมธูปมันเทียนกายมาแม่แม่พิมพ์ แม่ก็มาอธิษฐานว่า เอาถ้าที่เป็นเลขตัวนี้กันให้อยู่ในธูปนี่เด้อ ให้ออกมาเป็นสามตัว ให้แม่ได้ฮู้ ว่าเป็นตัวนี้จริงๆเนาะแม่พิมพ์เนาะ
จ้า
ก็มาจุดธูปอยู่ต้น ว่านเศรษฐีแม่ละแม่พิมพ์ ที่แม่เคยขอได้นั่นแหละว่านเศรษฐีนี่ต้นย้อยงามเขียวชอุ่มเลยแหละ แต่ทีนี้จุดออกมาแม่พิมพ์ฮู้บ่เป็นเลขหยัง เจ็ดแม่พิมพ์
จ้ะ
อุ้ยแม่โห่อยู่ผู้เดียวก็ยังคนบ้านั่นล่ะแม่พิมพ์
<laughs>
เจ็ดกับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันแม่นบ่แม่พิมพ์
แม่นจ้ะ
อ่าแล้วที่นี่ตัวที่สองมาแม่พิมพ์โห่ว่าเป็นตัวอย่าง เป็นเก้าอยู่ในใจสมองแม่เลยว่าแม่ที่เอาเก้าใจ
จ้ะ
ที่เขาเห็นแม่เห็นเด็กหนึ่งเกตแต่แม่ว่าแม่ที่เอาเก้าใจนั่นอยู่ในใจแม่ว่าแม่ที่เอาเก้าใจ ให้มันอยู่ในความฝันของแม่เลยแม่ว่า
จ้ะ
ให้เป็นในความฝันของแม่เลย เจ็ด เก้า ศูนย์
อืม
เจ็ดหนึ่งเก้าเลยแม่พิมพ์เก้าหนึ่งเจ็ดเลยแม่พิมพ์
ตัวเดียวกันเนาะแม่เนาะ
โตเดียวกันแม่อธิษฐานเนี่ยแม่พิมพ์ขึ้นฝันแล้วแม่ก็มาจุดธูปไง
จ้ะ อืม
แถมธูปบ่ได้มีประจำได้แม่พิมพ์บ่ได้มีประจำอยู่บ้านเด้ แม่ใส่ให้แฟนไปซื้อธูป ธูปเป็นแท่งแม่
ตั้งใจตั้งใจเอามาขอคักๆเนาะจ้ะ
แล้วก็เขา แม่นแม่นแล้วแม่พิมพ์เลยดิ อัน แม่อันขอขอขมาแม่ขอกับแม่
จ้ะ
แม่เอาธูปเทียน เพชรขอขมาพ่อกับแม่แม่แม่พิมพ์
โอ้จุดจุดบอกเพิ่นเลยบ่แม่
โอ้เก้า ครับ
เออจุดธูปบอกเลยกับขอขมาเทียนดอกไม้หากูขอขมาแม่
สองตัวเก้าหนึ่งเจ็ด
เจ็ดหนึ่ง
ขอขมาพ่อกับแม่เนาะไอ้ หมอดูหมอดูเขาบอกแม่แต่งแม่ให้แม่เฮ็ดแม่
แต่งจังใดแน่แม่เว้าสู่ฟัง
การแต่งขมาพ่อกับแม่ก็เอาเทียนหาดอกเอ้ยเทียนหากูดอกไม้หากูแม่
โอ้แต่งขันหาแม่นบ่แม่
แต่ขันหานั่นล่ะก็ขอขืมาพ่อกับแม่พ่อกับแม่ที่เฮาล่วงลับไปแล้วที่อันเฮาเฮ็ดอันใดที่ว่าบ่สมควรบ่ที่ว่าบ่ถูกต้องเฮาก็ขอขมาพ่อแม่พ่อแม่อโหสิกรรมให้เฮาจังซี่นะแม่พิมพ์
อ ม โอ้จ้ะจ้ะจ้ะ
เพราะว่าแม่ก็นั่นบ่ค่อยได้จุนเจือกับพ่อแม่ปานใดเนาะสมัยก่อนนั่นเนาะ
จ้ะ
เออไปเป็นอันลูกจ้างเขาตะลอนตะลอนตั้งแต่ออกโรงเรียน แม่ก็สิเอาตัวนี้แล้วแม่ก็สิเอาเก้าหนึ่งเจ็ดเลขเก้าของแม่กันนี่ล่ะแม่พิมพ์
เก้าหนึ่งเจ็ด
เก้าหนึ่งเจ็ดเพราะว่าแม่มันมักอยู่ในสายตายอยู่แล้วเก้านั้นแม่มันเห็นหนึ่งเจ็ดแล้วแม่ก็สิเอาเก้าใส่แล้วแม่มาจุดธูปเจ็ดกับหนึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันแม่นบ่แม่พิมพ์
อื ม จ้ะ แม่นจ้ะแม่น
อ่าแล้วที่นี่ก็เอาเก้าหนึ่งเจ็ด แล้วก็อัน อยู่ในธูปมันเนี่ยก็ มีเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดกับหนึ่งมันก็เป็นตัวเดียวกันกันหนึ่งเก้าศูนย์เท่านั้นแหละแม่พิมพ์ เก้าศูนย์แม่พิมพ์
เจ็ดเก้าศูนย์จ้ะเลขในถูก
เออแต่แต่ว่าเจ็ดกับหนึ่งก็ตัวเดียวกันนะก็เอา อีกตัวหนึ่งเขาก็เอาหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ยแม่พิมพ์
จ้ะ เจ็ดเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเจ็ด
เออแล้วแม่พิมพ์ก็ตัดสองตัวออกมาเลยตั้งไว้เลยสองตัวตัวสองตัวก็มีหนึ่งเจ็ด
จ้ะ
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดตัวนี้แหละในเลขสามตัว
ตาม แม่เพิ่นเว้าสู่ฟังจ้ะผู้ใหญ่ใจดีเฮาเนาะจ้ะ เลขฝันกับเลขขอ ฝันต่องวดแล้วก็ขอคืนวันพระเด้อจ้ะ เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งจ้ะ ฝันคักฝันแน่
แม่นใจหนึ่งเจ็ด
ปาด
จ้ะเอาเด้อสาธุไอ้ เลขของที่แม่ปล่อยไปนี่ให้เขาเด้องวดนี้เนาะ เออช่องของพ่ออุทิศแม่พิมพ์ให้มีโชคมีลาภกัน ทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี ตัดเล่นสองตัวน้ำแนงงวดนี้กับแม่ฝัน เก่งๆกันละ ฝันชัดๆฝัน ว่าเป็นตัวเลขตัวที่มันสิออกกันละงวดนี้ ให้ เอฟ ซี ทุกคนจับตาเบิ่งให้ดีคุณแม่อยู่สุราษฎร์
มั่นใจ
คุณแม่ฝันแม่น
มั่นใจเนาะแม่เนาะงวดนี้
มั่นใจค่ะงวดนี้ให้ เอฟ ซี ทุกคนจับตาเบิ่งดีๆเด้อตัดเล่นสองตัวอยู่ในจุดนี้ละ แถมฝันแล้วบ่พอมาจุดธูปก็ได้ตัวเดียวกันโอ้ย
เพราะ
สุดยอด
เพราะว่าฝันแบบนี้มันเคยเป๊ะแม่นบ่จ้ะแม่
แม่มันแน่นอนแม่พิมพ์ แต่แม่ว่าแน่นอนก็ว่าแน่นอนแถมฝันวันพระน้ำฝันโต้งวดกันแม่แม่พิมพ์
จ้ะจ้ะ
อืมฝันตัวงวดกันโอ้ยบ่มีพลาด
จ้ะ เดี๋ยวอัน
บ่มีพลาดจ้ะ
ก็ให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นถ้าฝันต่องวดมั่นใจเด้อค่ะเด้อ
จ้าแม่นั่นล่ะบ่ผิดหวัง
เก้าหนึ่งเจ็ด
บ่ผิดหวัง
เจ็ดเก้าศูนย์ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งกลับเอาเนาะจ้ะแม่เนาะซื้อเลข
จ้าแม่พิมพ์เขียนว่าเจ็ดเก้าศูนย์คือว่าเลขธูปแม่พิมพ์เขียนลงไปนำว่าเลขธูป
จ้ะ เลขธูปเจ็ดเก้าศูนย์เลขแม่ฝันได้นั่นหนึ่งเจ็ดมันบ่แม่
เจ็ดโคโล
อ่าหนึ่งเจ็ดแม่ก็เอาเก้าใส่
เอาเก้าใส่จ้ะ เพราะว่ามัน
อ่าเป็นเลขตัวเก่าของแม่เลย
ซ้ำตัวเดียวกันเนาะจ้ะแม่เลขอยู่ในนี้เนาะจ้ะเนาะ
แม่ เพราะว่าคล้ายๆกับเหมือนคนที่มาย้อนให้แม่ไงแม่พิมพ์
จ้ะ
มาย้อนให้แม่ตั้งแต่ หลายงวดผ่านมานั่น
ก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อแบ่งปันมาแม่พิมพ์ก็บ่ทันได้ลงคลิปอยู่ นี่ล่ะสิมีคลิปแม่นี่ล่ะเปิดงานให้พี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี ได้เบิ่งนำกันเนาะจ้ะแม่เพิ่นฝันดีคักแน่จ้ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอดนั่นล่ะเดี๋ยวก็ไหลเข้ามาดอกคลิปอื่นกันเดี๋ยวก็ไหลเข้ามาไหลเข้ามาแม่เปิดให้แล้ว
จ้ะ ให้แม่เปิดให้ลูกหลานมีโชคมีลาภนำ สาธุเด้อให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อจ้ะเด้อ
จ้า จ้า
ให้แม่นำโชคนำลาภมาให้พี่น้องเฮาให้ได้นำแม่เฮาเก้าหนึ่งเจ็ด
สมพรปาก
เจ็ดเก้าศูนย์เลขอันแม่ฝัน แล้วก็ตัดให้เล่นก็มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งแล้วก็ในสามตัวเนาะแม่เนาะต้องมาต้องเป๊ะเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่อันฝันดีแล้วก็จุดธูปขอก็ได้ตัวเดียวกันเด้อจ้ะพี่น้องเฮา
จ้า
นี่ล่ะจ้ะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเด้อให้แบ่งปันมาเนาะจ้ะเนาะงวดนี้ก็ขอให้ปังๆสุขคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
อันแม่เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีคักพออุทิศแสดงว่าสิได้โชค
ฝันดีก็สิมีโชคเท่าล่ะเนาะ
จ้ะ นี่ล่ะลงประเดิมให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำกันเด้อจ้ะให้กำลังใจกันไปเด้อค่ะเด้อผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำกันจ้า
เพิ่น
เพราะว่าพออุทิศไม่พิมพ์ก็ช่วงนี้ก็รู้สึกว่ากำลัง
เพิ่นฝันดี กำลังทำงาน
กำลังวุ่นอยู่ <laughs> เดี๋ยวจังใดก็
ล่องรถไถอยู่
สิได้อัน ตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี คือเก่าล่ะจ้ะ จังใดก็คือฮอดคือถึง เอฟ ซี คือเก่าเนาะพออุทิศเนาะ
ขึ้นฮอดอยู่ดอกขึ้นฮอดเบิดซุคน
พยายามหาแนวทางหม่องแม่นหม่องปีให้คือเก่าล่ะจ้าจังใดก็จับตามองเบิง อันใดที่อันคิดว่ามันจะมางวดนี่เฮาจัดโหลดจ้าแม่พิมพ์ก็สิซื้อลอตเตอรี่นำแม่เฮาไว้ละเพราะว่า
ซื้อไว้เลยแล้วเออออกสิบหกแล้วก็สิออกสิบเจ็ดต้นตัวเลข
โอ้มันก็ตรงกับเลขพ่อหลวงเฮาเนาะแม่เพิ่นฝันต่องวดป่านนี้แสดงว่าสิมาคักคักจ้ะ
อืม แม่น
นี่เด้อจ้ะเก้าหนึ่งเจ็ดแล้วก็เลขธูปแม่เพิ่นจุดได้ เจ็ดเก้าศูนย์ จับคู่กันเบิ่ง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเนาะจ้ะ นี่เด้อจ้ะให้พี่น้องเฮาได้โชคได้ลาภนำผู้ใหญ่ใจดีเด้อเจ้าของสวนทุเรียนสุราษฎร์เนาะจ้ะ ฝันคักฝันแน่เพิ่นว่าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสิมางวดนี้ค่ะคักพออุทิศเอ้ย
จัดเลยเฮาก็ได้ก็มักอยู่ดิ
จ้ะสุขให้มานะแม่เฮาเด้อสำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก็เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ